น้องกิฟหมาหนูเหรอเอาสวยแล้วมึงพรุ่งนี้มาขโมย เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่ล่ะ
ถ้าพรุ่งนี้หายจริงๆ500ขายไหม
ไม่หาย
อ้าว ก็ถามราคา พรุ่งนี้หายจริงมาโทษลุงนะเว้ย
เราวิ่งไปทางเส้นคุ้มมงคลเลยพี่เดี๋ยวพี่กลับหัวรถออกตรงนี้ใกล้กว่าเราไม่ต้องออกสี่แยก
ตามอ่ะน้องขี่ทางไหนลุงตามทางนั้นอ่ะ
พี่พร้อมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
พี่ไปมีใครซ้อนครับ
มีแฟนซ้อน
โอ้น่ารักจังเลยน้องกิฟไปด้วยเดี๋ยวน้องกิฟไปนั่งรถเก๋งนะลูก ให้ลุงซ้อน
อ๋อ
เดี๋ยวน้องกิฟไปนั่งรถเก๋งให้ลุงซ้อน ลุงซ้อนมันจะพ่วงลุงไหวเปล่าวะ
ไหวลุง
เวลาน้ำผึ้งเต็ม เวลาน้ำผึ้งเต็มเข่งหนักกว่าลุง ไปก่อนนะจุ๋มขอบใจมากนะจุ๋ม ขอบใจมากนะไปก่อนนะเดี๋ยวเย็นที่มาด้วย
ได้เหรอพี่ตีไม่ต้องเกรงใจ อันนี้เก็บได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยครับ ปกติไปถ่ายตรงนู้นก่อนถ่าย ระหว่าง ถ่ายระหว่างคันออกไป
ผู้กำกับพิถีพิถันมากเลย
จ้า
จ๊ะเอหนูทำไมเพิ่งตื่นนะลูกอารมณ์ยังไม่ดีอ่ะโอ้เป็นไรอะลูกนะ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมเพิ่งตื่นนะ หนูง่วงนอนเหรอหนูปวดเยี่ยว
ถ่ายตอนเขากำลังเตรียมตัว นัดแนะ
เฮ้ยเพลง ลุงได้ความรู้จากน้องตู่ว่า ลิขสิทธิ์เพลงอ่ะครับ
แล้วอย่างนี้ลุงตีบ ลุงจะนั่งกับผมหรือว่าให้ลุงตีบจะไปถ่ายที่ใกล้ๆเพิ่งนู่น
เดี๋ยวใส่ใกล้ๆขึ้นค่อยนั่น
ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้
ตอนนี้ตรงนี้ขอแบบนัดแนะไว้ก่อนไอ้ที่ลุงชอบทำอะไรอ่ะเดี๋ยวพบกันอะไรเนี่ยน่ะของลุงอ่ะ คุยกับทางนี้ไว้ก่อน เข้าใจไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มปตท.
หน้านี่ดีกว่าตรงนั้นมันไม่มีที่นี่
นี่ก็ออกอากาศด้วย
ไม่ดูแล้ว หน้าไอ้เนี่ยแมคโครอ่ะตรงนั้นมันเป็นที่จอดตรงนี้ที่จอดมันยาก
อ๋อพี่มนัสเจอหน้าแมคโครเลยนะ
ครับได้หน้าแมคโครได้ครับโอเคสะดวกกว่า
ตรงนี้มันที่
ใครถึงก่อนไปรอหน้าแมคโครโอเค
ครับ
แล้วเราจะพนันกันหน่อยไหมว่าใครจะถึงก่อน เอานิดนึงไหม
สีรถเก่ง
ไม่เคยออกกล้อง
น้องกิ๊ฟเหรอเฮ้ยน้องกิ๊ฟปกติมันไม่ไปด้วยนี่หว่า
ไปลุง
อ๋อเหรอโหน่ารัก
อยู่บ้านไม่อยู่ด้วย
เฮ้ยแล้วใครเลี้ยงลูกให้อ่ะ
แม่
เหรอลูกชื่ออะไรอ่ะ
น้องปลา
มีกี่ลูก
สอง
สองลูกเหรอ
สามลูกคนนี้
คนไหนอีกลูกนึงอ่ะ เอ๊ะมีเห็นมีน้องตาคนเดียวอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนโตเหรอ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดง
อ๋อลูกกิ๊บเหรอ โอเคครับเดี๋ยวพบกันหน้าแมคโคร
ครับ
ตามนี้เลย
ครับผม
ครับ นี่ก็กำลังจะออกเดินทางพาลุงใหญ่ไปตี ผึ้ง ครับ
จ๋า
น้องวิทย์ก็ เก็บภาพทุกขั้นตอน
จะไปไหนนะมานี่ลูก
โอเค
อืม ครับ อืม
น้องถิ่นดูน้องดิลูก
เฮ้ยนี่ของใครอะจุ๋ม
ของรวมมะของน้องสาว
เหรอเขามีเจ้าของยัง
ก็ที่ว่า สั่งเอาคั้นเขาไปขายถนนคนเดิน
เออแล้วกิฟว่าไงเมื่อคืนนี้ไอ้ที่เป็น
นี่แหละ
โทรมาสั่ง
นี่อันนี้แหละที่ว่าจุ่มคั้นให้น้องไง
อ๋อ
เนี่ยแหละ
อืม
ของแท้ไม่ต้องกลัว
อืม ของ เดี๋ยวเย็นนี้ก็คั้นใหม่จุ๋ม
จ้ะ
เอาเจอเพลงอีกแล้วกู7 คำ ตาไปกับตาไหม อุ้ยอ้อมังนี่ <laughs> เฮ้ยมันจะไปจุ๊บแม่มันเหรอ
เฮ้ยเขาจะจุ๊บทีนะ
เฮ้ยมันจะทำไมเนี่ย
ให้เขาจุ๊บกัน
อ๋อต้องจุ๊บก่อน
เขาจะจุ๊บหน่อย
ตาจะไป
จุ๊บหน่อยจุ๊บยังไม่จุ๊บพ่อจุ๊บแม่เลย
เออ
ใช่
อืมแค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
โอ้ชีวิต ถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
เอาน้องตาไปอีกทีน้องตาอีกทีไปอีกทีลูก มาจุ๊บกับพ่อก่อน
ไปจุ๊บพ่อก่อน
เร็ว
เราต้องจุ๊บทุกวันเลยตะโกนลั่นบ้าน
ไปจุ๊บก่อนไปจุ๊บก่อนลูก
มาจุ๊บกับพ่อทีก่อน
จุ๊บย่าดูด้วยย่าดูด้วยจุ๊บจุ๊บเด้อ
เอ
อืม้
ย
จุ๊บแม่จุ๊บแม่
สุดยอด
ใช่ อยู่กับย่า
อยู่กับย่า
ทันเปล่า
เราต้องไปถึงก่อนแม่โคก่อนลุงตี
จริงป่ะถึงก่อนอยู่แล้วล่ะไอ้หนุ่มมันขี่รถดีอ่ะ ขี่รถดีนะหนุ่ม
เรื่อยๆนะลุงตีออกซ้าย
เฮ้ยเออระวังไปเฉี่ยวรถเก๋ง เราต้องรู้ว่าเราเป็นรถใหญ่มีเข่งมีเข่งก็เท่ารถเก๋งคันหนึ่งอ่ะ เรารอนี่แหละวิทย์
ไอ้แม่มายุ่งอะไรแม่นะ
มีดอกรัก มีต้นรัก
เมฆมานี่เร็ว
จ้า
รู้จักเขาหมดเลยนางเมฆเนี่ยดูเห็นไหม
ตอนนี้เราก็
คืออย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้นะครับลุงตีใหญ่ ก็คือว่า วันนี้เนี่ย
ตรง
เดี๋ยวตรงนะครับ ของเราก็คือว่า ลุงตีใหญ่ต้องไม่ถ่ายพวกผมนะ
ครับ
ต้องไม่ถ่ายพวกผมเพราะว่า
ครับ
ลุงตีใหญ่ต้องถ่าย
งานอย่างเดียว
งานอันนี้
เพื่อที่จะคุณจะถ่ายผมว่าผมเล่นงานอยู่
คือ ถูก ใช่ถูก
เข้าใจแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเค
ใช่
คือลุงตีต้องลืมไปเลยว่ามีผมอยู่ต้อง
ใช่ใช่
แบบเหมือนว่า
ไม่งั้นต้องไปตัดทิ้ง
ใช่เดี๋ยว ต้องเอาประมาณว่า ลุงตี อยู่กับทาง หนุ่มกับทางนี่
อ่า ใช่ซึ่งไม่เกี่ยวกับคนที่มา
ใช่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 
ไม่เกี่ยวกับอะไร ผู้ดำเนินเรื่อง
ใช่ยกเว้นพอเราเบรกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าตรงนั้นเพิ่มอะไรอย่างงี้
อืมครับได้
นะครับประมาณนี้นะครับ
ครับตรง
แถวนี้นี่บ้านเดิมหมดเลยไหม
ใช่
เป็นตลาดเก่า
ใช่ยิ่งฝั่งโน้นยิ่งโอ้โหตลาดเก่าบ้านไม้
นี่มันเมือง
สองชั้น
สวยเนาะ
เก่าเมืองเก่า
แล้วมีเสียมหน้าบ้าน
อ๋อโอ้บ้านเซียมนี่สวยนะ
ตรง มีเสียมหน้าบ้าน
ป่าจอมรับ
นิสัยดี
เป็นอำเภอเมืองเก่า
ใช่เมื่อก่อนนี้ที่นี่บูมเมื่อก่อนนี้เจริญที่ทางรถไฟสถานีรถไฟเจริญมาก
เงียบๆไหม อ๋อนั่นมานั่งลงมาปานนี่
และสถานีตำรวจก็อยู่ที่นี่
ผมเคยมานั่งรถไฟมาลงนี่นี่หว่า
เหรอ
ครับนานแล้ว
ลุงใหญ่ตอนที่เขามีรถไฟฟรีใหม่ๆนะลุงใหญ่นั่งรถไฟฟรีอย่างเดียวเลย ถ่ายคลิป
อืม
เราอยากไปจังหวัดไหนเราก็ไปแล้วก็ไปนอน ลุงใหญ่ไปนอนตามโรงพยาบาลด้วย ทีแรกอ่ะไปนอนวัดตรง
แถวนี้น่ากินอ่ะ
ทีแรกไปนอนวัด
จะรอพี่กันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวไหน
ตรง
ไม่หมายถึงเนี่ย แกทั้งโทรศัพท์ของก็เยอะ
งานแกยุ่ง แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็ พัฒนาโดยการที่ไม่ไปนอนวัด เพราะว่า ไปนอนวัดก็ดีสนุกคือไปคุยกับหลวงพ่อแล้วก็ได้กินข้าวฟรีด้วย คือบอกหลวงพ่อครับผมเอาเปไปกางตรงศาลาสวดศพ ขอพักที่นี่สักคืนนะหลวงพ่อบอกโธ่โยมห้องกุฏิพระที่ว่างๆเยอะแยะเลยให้ลูกศิษย์ไปเช็ดเอาพัดลมไปให้ ก็นอน ช่วงหลังก็แบบ มันต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับหลวงพ่อเยอะเลยแล้วมี พวกลูกศิษย์วัดพวกพระลูกวัดอะไรต่างๆมาเลี้ยวขวาตามคันนี้ มาคุยกับเราเยอะเกินไปหรือเปล่า
เหนื่อยอ่ะ
เราก็เลยไปเปลี่ยนใหม่เว้ยเอางี้ ไปโรงพยาบาล เนียนเป็นคนเฝ้าไข้ เนียนเป็นคนเฝ้าไข้ครับ
ต้องเป็นคนเฝ้าไข้ด้วยเหรอ
ก็คนที่มาเฝ้าไข้ไงก็ถึงจะมีสิทธิ์นอนในโรงพยาบาลตามโต๊ะตามเก้าอี้ตามหน้าโรงอาหารตามศาลาเราไม่ได้เฝ้าไข้เราไปถ่ายคลิป
เอาเหรอ แล้วเราไปเฝ้าใครอ่ะ เฝ้าใครก็ไม่รู้ ไม่สมมุติว่าเวลามีคนมาถาม เป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยเดินมาถามลุงเฝ้าเตียงไหนเนี่ย
โอ้ไม่มี เฝ้าทุกเตียงเลย เพราะว่าลุงเป็นคนสาธารณะ
ผมเฝ้าโต๊ะเนี่ย
<laughs> ไม่มีใครกล้า มาถามหรอกถึงมาถามลุงก็ไม่กลัว
เปิดแอร์เปิดพัดลม
เปิดแอร์พัดลม
ถึงมาถามลุงก็ยิ่งเนียนไปใหญ่เลยเจอลุงยวนใส่กลับไปเลยยุ่งกันใหญ่คราวนี้ก็ต้องเดินหนีลุงอ่ะ
อันนี้ตลาดใหม่มาทำใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตามรถคันที่ตัดหน้าไป ตามรถคันดำนี้ไป
เลี้ยวซ้ายหรือตรงซ้ายโอเค
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อ้าวมันมีดำสองดำอีก
เมื่อวานเติร์ซื้อน้ำผึ้งมาขวดเท่าไหร่จ๊ะ
โอเคครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายโดยใหญ่ใจดีวันนี้ ไปตีผึ้งกันขอบคุณมากครับที่กดติดตาม ตัวแดงใต้คลิป คุยกับลุงใหญ่ได้ทุกเรื่องครับคอมเมนต์ครับเขียนขึ้นเขียนขึ้นจะมีเขียนว่าแสดงความคิดเห็นครับคุยได้ทุกเรื่องขอบคุณมากครับ ยกเว้นเรื่องเงิน